สวัสดีครับ ข่าวคราวของอเมริกันเกมวันนี้ยังคงเป็นเรื่องของทาง NFL อยู่ แล้วก็ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทาง San Francisco 49ers อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าในช่วงจะเปิดฤดูกาลเนี่ย ก็เรียกได้ว่าธุระปะปังอะไรต่างๆ ที่มันจะต้องเคลียร์ให้จบได้มันก็ต้องเคลียร์ให้จบ เพื่อต้อนรับการกลับมาของศึก NFL คนชนคนในฤดูกาล 2024-25 มาร่วมเชียร์ร่วมลุ้นในกลุ่มของไทซอนโซนลุ้นฟรีบวก NFL ของแท้ทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายน ตอนนี้เนี่ยเทรนต์ วิลเลียมส์นะครับแท็กเกิลซ้ายตัวระดับท็อปของทางลีก ก็ตัดสินใจที่จะยุติการโฮเอาหรือว่าเลิกงองแงไม่ยอมมาทำงานเรียบร้อยละ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสัญญาของวิลเลียมส์เหลืออยู่ 3 ปีก็จริง ค่าจ้างในสัญญาเนี่ยบอกว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 20 กว่าล้านเหรียญนะครับต่อปีก็ประมาณ 700-800 ล้านบาทเนี่ย แต่มันไม่มีการการันตีเลย แล้วประกอบกับวิลเลียมส์อายุตอนนี้ 36 ปีแล้วใช่ไหมครับ แกก็เลยทำในสิ่งที่เขาเรียกว่าหล่อเลือกได้ เพราะว่าฝีมือของวิลเลียมนั้นเก่งกาจมาก ไม่ยอมมารายงานตัวใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ซ้อมไม่มาอุ่นเครื่องก็ไม่ลงแข่ง โดนปรับไปเนี่ยบานตะเกียงเลย 4 ล้านกว่าเหรียญ แต่แน่นอนถ้าใครตามข่าว NFL มาตลอดจะรู้ ไอ้พวกแบบหล่อเลือกได้พวกนี้พอกลับมารายงานตัวแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายกันไป เงินค่าปรับก็จะคืนให้ทั้งหมด มันเป็นการปรับเฉพาะตัวเลข แล้วก็เงินสัญญาต่างๆวิลเลียมส์ก็เชื่อว่าจะต้องได้การันตีอยู่ในระดับที่เขาพอใจแน่ ที่ผ่านมาเนี่ยทางจอห์นลินช์นะครับผู้บริหารทีมของ 49ers ก็ต้องแสดงฝีมือกันสุดฤทธิ์ทีเดียว เพราะว่าก่อนหน้านี้คงจำกันได้เรื่องกรณีของแบรนดอนอายุกนะครับปีกตัวท็อปก็เพิ่งต่อสัญญาใหม่ไป เงินการันตีก็ตั้งประมาณ 76 ล้านเหรียญจากสัญญาเนี่ย 120 ล้านเหรียญ ส่วนกรณีวิลเลียมส์เองนะครับถามว่าเก่งแค่ไหนล่ะ วิลเลียมอายุเยอะแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ย เวลาที่เขาบล็อกใส่คู่แข่งไม่ให้มาถึง quarterback เนี่ยเขาสามารถเล่นงานคู่แข่งได้ถึง 95.8% ซึ่งถือว่ามันเป็นเรตติ้งที่ดีที่สุดใน NFL ในตำแหน่งแท็กเกิลในการบล็อกเวลาป้องกันขว้าง ส่วนในการแหวกช่องวิ่งเนี่ย เวลาที่ 49ers เลือกวิ่งไปทางวิลเลียมนะครับ ทีมจะได้เฉลี่ย 6.05 หลา ซึ่งมันเป็นระยะที่สุดยอดมากนะ คิดดูว่าใน NFL เนี่ยคุณต้องบุกในแต่ละครั้งให้มันได้ในแต่ละ 3 ดาวอ่ะให้มาได้ 10 หลา ปรากฏว่าแค่ดาวแรกเนี่ยหรือดาวไหนก็ตาม คุณตามหลังวิลเลียมไปคุณได้ตั้ง 6 หลาเนี่ยมันเกินครึ่งแล้วนะครับ นั่นคือสุดยอดของเขา แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ยวิลเลียมส์ไม่ได้ลงเล่นไป 2 นัด อีกนัดหนึ่งแกเพิ่งจะหายเจ็บ แล้วก็ กลับลงมาฝืนเล่นเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์ อีกนัดหนึ่งมันเป็นสัปดาห์ที่ 18 ซึ่งมันไม่มีผลอะไร และแกก็เล่นเพียงแค่ 12 snap ปรากฏว่า 49ers นั้นแพ้ไอ้ 4 เกมนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่วิลเลียมสมบูรณ์ แล้วก็ใส่ได้อย่างเต็มที่เนี่ย 13 เกม 49ers ชนะได้ถึง 12 เกมเลย แล้วการกลับมาของวิลเลียมนั้นถือว่าสำคัญ เพราะตอนนี้ การ์ด 3 ตัวก็คือการ์ดที่มันจะอยู่ด้าน ใกล้เข้ามา คือ tackle เนี่ยมันจะอยู่ด้านริมใช่ไหมครับ การ์ดมันจะอยู่ 2 คนตรงนี้อยู่ชิดกับ center เนี่ย ก็เจ็บกันอยู่ 3 คนในตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเกมเปิดฤดูกาลจะเป็นยังไง แล้วส่วนเรื่องของริกกี้ เพียร์ซอลนะครับ ปีกตัวท็อปอีกคนหนึ่งปีกตัวดาวรุ่งต้องบอกแบบนั้น ที่เมื่อวานเนี่ยผมเล่าให้ฟังไป เรื่องที่ว่าแกโดนยิงทะลุหน้าอกไปออกด้านหลังอ่ะ แล้วโชคดีมากที่มันไม่โดนจุดสำคัญนะตอนนี้ 49ers จับเข้าไปสู่ในรายชื่อสำรองบาดเจ็บไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าแกจะต้องพักอย่างน้อยๆ 4 เกมนะครับ ก็ถือว่าแค่ 4 เกมเนี่ยถ้ากลับมาได้จริงในปาฏิหาริย์เหมือนกันนะ ก็ต้องรอดูสำหรับกรณีของเพเซลด้วย นั่นเป็นเรื่องราวของทาง NFL ที่ยังคงวนอยู่กับทาง 49ers กันนะครับ เดี๋ยวยังไง โอกาสต่อๆไปก็ต้องมาดูว่าจะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจ มาเล่าสู่กันฟังสำหรับเรื่องราวของอเมริกันเกมนะครับ